แต่ที่จริงเริ่มออกแบบตั้งแต่อายุ 17 ตอนนั้นก็เริ่มละ เริ่มหัดออกแบบเองอะไรเองเงี้ยค่ะ
จริงๆคุณครูเรียนฝ่ายศิลปะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เรียนเลย แต่ว่านั่งอยู่กับไอ้ลายไทย นั่งฉลูมานี่แหละ เป็นพันๆชิ้นอย่างเงี้ย มันก็ซึมซับอะ
แม้ไม่มีพื้นฐานด้านงานศิลปะ แต่ด้วยเห็นลายไทยจากงานลงยาจนชินตา ทำให้ครูตุ๋มพนิดาสมบูรณ์ ครูช่างศิลปะหัตถกรรมปีพุทธศักราช 2565 สาขาเครื่องประดับลงยาราชาวดี ที่เคยทำงานลงยาช่วยคุณพ่อและครอบครัวมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบ นำลายไทยพื้นฐานเช่นลายดอกพิกุล ดอกจอก ลายประจำยามที่พบเห็นในอดีตมาสร้างสรรค์ลวดลายใหม่มามากกว่า 7 ปีแล้ว ช่วงชีวิตหนึ่งเคยเบนเข็มไปทำงานต่างประเทศร่วม 10 ปี ทำให้ไม่ได้จับงานฝีมือที่รัก กระทั่งเมื่อตัวเองย่างเข้าวัย 55 ปี ครูตุ๋มเริ่มมีปัญหาสุขภาพ จึงหันกลับมาจับงานลงยาที่คุณพ่อสอนไว้ ซึ่งกว่าลวดลายในนามพนิดาจะเป็นที่ยอมรับก็ต้องรื้อฟื้นวิชาความรู้และขั้นตอนจากรุ่นคุณพ่อตั้งแต่การฉลุลายด้วยมือ ในส่วนวงกลมหรือส่วนโค้งที่เครื่องปั๊มแม่แบบไม่สามารถทำได้ จากนั้นนำไปผ่านความร้อนด้วยการเผาไฟ ก่อนแช่ด้วยน้ำผงซักฟอก แล้วขัดทำความสะอาดด้วยแปรงลวดทองเหลือง แทนการกัดกรดเนื่องจากการกัดกรดทำให้เกิดควันพิษ จึงทำให้ลดขั้นตอนเพื่อสุขภาพของตัวเองและคนทำงาน
เราต้องใช้ความพยายามทำอยู่เกือบเดือน กว่าเราจะชินกับขาตะ ขาตะคือไอ้ตัวที่ทำลมแล้วเป็นไฟนะคะ จากที่ทิ้งไปนานอ่ะ แล้วกลับมาเนี่ยเกือบ10 ปีแล้วมาทำเนี่ย เราก็เลยต้องใช้ความพยายามอย่างสูง มันก็เลยทำให้เรารู้แหละว่า คนที่แบบไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะ แล้วกลับมาใช้ขาตะให้เป็นเนี่ยต้องทำยังไงสอนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้ที่จะไปสอนเขาได้อะไรเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้กัดกรดมันสร้างมลพิษเยอะ มันจะแบบมีกลิ่นมีควันเยอะ ก็เลยยอมมาลดขั้นตอนนี้ออกไป เพื่อให้เราอยู่ได้คนอื่นอยู่ได้ แล้วก็ใช้แปรงเอา แปรงลวดทองเหลืองเอา มันอาจจะเมื่อยหน่อยอะไรหน่อย แต่มันปลอดภัยกว่าเยอะอะค่ะ
พาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งมุมโต๊ะทำงานของครูพนิดาครับที่นอกจากกระบวนการที่พิถีพิถันแล้วการรักษาสีเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆอ่ะสีบูดได้ด้วย
ค่ะ
ต้องสังเกตยังไงครับคุณครู
สีเวลาบูดเนี่ยมันไม่มีกลิ่นแล้วก็สีก็เหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นอะไรพวกนี้นะคะ
ฮะ
แต่ว่ามันจะรู้ตอนที่เราเอาไปลงตัวชิ้นงานแล้วมันจะเกิดฟองอากาศในชิ้นงานนะคะแล้วแก้ยากมากแล้วก็อาจจะทำให้สีไม่เรียบอะค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือต้องผ่านกระบวนการบด
ค่ะ คือสีมันเป็นก้อนสีอย่างเงี้ยค่ะเป็นกระจกสีแล้วก็เราก็มาบดให้ละเอียด จนเป็นผงเล็กๆแล้วก็ต้องหล่อด้วย น้ำเปล่าอะค่ะเพื่อจะไม่ให้สีมันเสีย
ก็ต้องรักษาอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม จริงๆก็คืออุปกรณ์ก็คือ ตกทอดมาอุปกรณ์การบด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เรียกว่าครกหินโมรานะคะ สมัยก่อนเราจะใช้ครกหินอย่างนี้เลยเพราะว่าเนื้อมันแข็งมาก
ครับ
นะคะแล้วก็การบดการอะไรเนี่ยอันนี้ใช้มาประมาณ60ปีแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้หาซื้อยากมากถ้าเป็นหนาๆแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญที่ครูตุ๋มใส่ใจอย่างมากคือการค่อยๆใช้พู่กันแต้มสีลงบนชิ้นงานวนจากด้านในไล่ออกไปด้านนอกเพื่อให้แก้ไขงานได้ง่ายซึ่งงานออกแบบใหม่จะใช้เฉดสีที่ได้แรงบันดาลใจจากพระปางประดับกระเบื้องเคลือบวัดอรุณและความเชื่อเรื่องสีตามธาตุประจำตัวเช่นดินน้ำไม้ไฟและทองซึ่งต่างจากงานลงยาเข็มกลัดแหวนและเหรียญพระที่มักจะไม่ค่อยมีสีสันมากนัก งานลงยาราชาวดีที่ใช้ความร้อนในการเผาสีทำให้สีคงทนและมีความงามอยู่ได้นานแต่ด้วยวิธีการที่ค่อนข้างยากจึงมีผู้สืบสานไม่มากนัก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือการเปิดบ้านย่านลาดพร้าว 93 กรุงเทพเป็นพื้นที่เรียนรู้ถ่ายทอดงานลงยาราชาวดีมาแล้วถึง 14 รุ่นและมีลูกศิษย์หลากหลายวัยเพราะอยากสืบสานงานแขนงนี้ให้คงอยู่
นี่ก็เป็นดินเจ็ด โทนสีในอดีตจะเป็นสีประมาณนี้ค่ะน้ำเงินแดงเขียว อาจจะมีชมพูมีฟ้านิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้มันมีม่วงมีชม เหลืองมีอะไรเยอะแยะหมดเลยค่ะแต่ว่าเราเลือกแค่สี5สี เป็นแบบว่าเป็นกิมมิคของเราเลยว่าอันนี้มี5สีเป็นหลัก เมื่อตระกูลเขามีคนแบบเหมือนที่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีใครต่อยอดไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะหายไปแล้วมันเป็นเช่นนี้งานลงยาเขาไม่ค่อยสอนกัน เขาก็จะเก็บไว้ให้คนในตระกูลอย่างเดียวให้คนในครอบครัวเขาไม่สอนคนนอก ก็เลยอยากให้มันเติบโตกว่านี้ได้ให้มีช่างลงยามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้หาช่างลงยายากมาก เราก็เลย มีความคิดว่า อยากจะเผยแพร่ความรู้อะไรอย่างเงี้ยให้กับ คนอื่นได้รับรู้ แล้วก็ได้สืบทอดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานหัตถศิลป์การลงยาราชาวดีชุดบุษบาบันและงานสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความพิถีพิถันเป็นเครื่องพิสูจน์ความพยายามในการสืบสานวิชาชีพจากรุ่นคุณพ่อสู่ปัจจุบันและงานลงยาใหม่ก็เป็นความสุขของครูช่างวัย 69 ปีที่ทำด้วยหัวใจมากกว่ารายได้ พิเศษทาทอง ThaiPBS รายงาน